สำหรับทริคในการเลือกกระเบื้องนะครับ กระเบื้องของ โฮมโปร ที่นี่เนี่ยจะมีตัว คิว อาร์ Code ใต้กระเบื้องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยว่ากระเบื้องแผ่นนี้เนี่ยเมื่อปูเสร็จแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหน กระเบื้องของ โฮมโปร นะครับจัดเรียงไว้เป็นแผ่นๆครับ แต่ว่าบางทีเราอาจจะมองไม่ออกครับว่าเวลาที่ปูเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเลยครับ ขั้นแรกนะครับก็หยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดกล้องนะครับ แล้วก็นำมือถือนะครับ ไปส่องไว้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้ นี่บริเวณนี้ จะมีลิงก์นะครับแสดงขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์นะครับ ซึ่งตัวอย่างของกระเบื้องแผ่นนี้นะครับ ที่เป็นลวดลายแบบนี้เนี่ย เวลาที่ปูออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยในภาพเนี่ยทาง โฮมโปร เนี่ยเขาได้จัดทำเป็นรูปภาพที่มีแบบเฟอร์นิเจอร์วางไว้ด้วยนะครับ มันจะทำให้เราได้เห็นถึงบรรยากาศภายในห้องเวลาที่ปูจริงๆครับผม เราจะเห็นว่ากระเบื้องลายนี้จะมีทั้งหมด แปด ลาย เนี่ยเราสแกนมาปุ๊บเราก็จะเจอหน้าแบบนี้ครับ มีขนาดบอก หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร มีรุ่นบอก คือคลิกที่รูปก็จะซูมได้แบบนี้เลย อ่า เราเลื่อนรูปถัดไปครับ ซึ่งกระเบื้องลายนี้จะเป็นแบบแรนดอมคะกันทั้งหมด สี่ ลายครับ เวลาปูออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ มีความเงาครับ เดี๋ยวเราไปดูลายอื่นกัน อีกลายที่เป็นยอดนิยมนะครับสำหรับการปูกระเบื้องก็จะเป็นสองลายนี้นะครับ จะออกโทนขาวๆหน่อย เป็นลายหินนะครับ กระเบื้องทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบผิวหยาบๆนิดนึง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นผิวมันเงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปูออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับขนาด หกสิบคูณหกสิบ นี่เขาจะเอาไปปูตรงโถง โถงรับแขกนะครับ โต๊ะทานข้าว นี่ประมาณนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่มีแรนดอม งั้นเรามาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบคูณหกสิบ เซน ปูสำหรับโถงเหมือนกัน ไม่มีแรนดอมลาย เพราะฉะนั้นเวลาปูออกมาก็จะเห็นว่ามันมีลายซ้ำเป็นทางแบบเดียวกันครับ กระเบื้องพื้นโรงจอดรถหรือกระเบื้องพื้นปูภายนอกก็มีเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราสแกนเลยลองดูปึ๊บ กดมา อ่า อันนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องโรงจอดรถ ขนาด สิบหก นิ้วคูณ สิบหก นิ้วครับ ตัวลายเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ อันนี้สามารถปูผนังได้ด้วย นี่ก็เป็นตัวอย่างปูภายนอก สำหรับใครที่มองไม่เห็นภาพนี่ จะเป็นตัวนี้เลย ก็จะพอจินตนาการได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็พอนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ